คิดถึงบางโพอยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
ก็โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง phakin TV นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มาเปิด การดาวน์โหลด Free Fire นะครับผม มีคนขอมานะครับ ว่ามันจะแหลกหรือเปล่าดาวน์โหลดยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ผมมีกิจกรรมมาฝากสำหรับสายฟรีนะครับผม เออผมก็สายฟรีเหมือนกันแหละ นี่ท่าปักธงนะครับผม นี่ ท่าปักธงนะครับผม ภารกิจที่สองนะครับผมภารกิจแรกผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมวันที่หกถึงวันที่สิบสองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็การดาวน์โหลดก็จะมีประมาณนี้นะครับ โหลดเข้าไปก็โหมดผมก็จะ อัปโหลดไปประมาณนี้นะผมโซนฟรีสไตล์ย่านคนชิลอะไร ก็ดาวน์โหลดไปให้หมดนะครับ นี่ ผมก็ไม่ได้อัปโหลดพวก map ที่จะเล่นนะครับผม พวก map ที่ แดนชำระบาปอะไรเนี่ยผมไม่ได้โหลดนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบเล่นนะครับ แล้วก็แผนที่ นี่ ก็ไม่ได้อัปโหลดอะไรเลยนะครับ แผนที่พิเศษผมก็อัปโหลดหมาป่านะครับ หมาป่าเดียวดายผมก็ชอบเล่นมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ คราฟแลนด์ผมก็อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ระบบพิเศษผมก็ไม่อัปโหลดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อัปโหลดเหมือนกันนะครับไม่อัปโหลดอะไรเลยนะครับ อัปโหลดแค่ นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับมีคนบอกว่า มัน มันจะแหลกหรือเปล่า ไปเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเล่นหมาป่าเดียวดายหนึ่งเกมนะครับผม นะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ คำถามว่าโทรศัพท์ผมเวอร์ชันอะไรนะครับผม ก็เวอร์ชัน M I U I หรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม เวอร์ชัน M I U I สิบสองจุดศูนย์จุดสองสาม ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไปเริ่มกันเลย เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ นี่นะครับผมก็ดูเอาว่ากระตุกหรือไม่กระตุกนะครับ แหลกหรือไม่แหลกก็ประมาณนี้นะครับ กราฟิกราบรื่นนะครับผม ประมาณนี้ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะยิงให้ดู ก็โดนแดงๆอยู่นะครับ นี่ แดงแป๊ดเลย <laughs> แดงแป๊ดเลยครับคุณผู้ชม คือแบบเมื่อกี้ มาต่อกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นะ ฝากไปถึงแบบ สี่ร้อยซับเร็วๆนะครับผม เขาอยู่ไหนว่าเอาตรงนี้นี่ เฮ้ยเอาวะ เขาจะทำไงโดนหลอกไปหนึ่งที ไปไงโดนหลอก โอ้โห แดงแปด <laughs> แดงแปดเลยนะครับคุณดู ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ก็ไม่ไม่ค่อยแหลก ก็จะประมาณนี้เลยผมท่านผู้ชม ก็ ไม่แหลกสักเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม